คนเราถ้าพอในความต้องการ มันก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ามีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณซื่อตรง ไม่โลภ อย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุข พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ในปัจจุบันนี้ค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศนะคะ ก็เริ่มจะเป็นโรคอ้วนเพิ่มมากขึ้นทุกวันค่ะ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ผลดีเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดโรคเรื้อรัง แล้วก็อีกหลายๆโรคตามมาค่ะ ทางเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะ ก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ค่ะ จึงได้จัดทำโครงการหาดวอนร่วมใจไร้พุงขึ้น มีวิทยากรหลาย ๆ ท่านนะคะ มาร่วมบรรยายกันด้วยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านนายกคะโครงการนี้ค่ะมีชื่อว่าโครงการอะไรคะ
นี่นะครับตามนี้เลยว่าโครงการส่งเสริมสุขภาพชาวหาดวอนร่วมใจไร้พุงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราได้รับจริงๆเราถามว่าทำไมถึงเป็นหาดวอน
ค่ะ
ก็คือว่าชุมชนหาดวอนนภาของเราเนี่ยได้ไปขอจากกองทุนหลักประกันสุขภาพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้งบตอนนี้เข้ามาทำแล้วก็เราก็เลยเทศบาลเมืองแสนสุขก็เป็นเจ้าภาพในการที่ดำเนินโครงการเป็นโครงการเล็กๆนะครับสำหรับชุมชนย่อยๆซึ่งของเรามีทั้งหมด19ชุมชนแต่ว่า
ค่ะ
หาดวอนเนี่ยเขาสนใจในโครงการไร้พุงก็ไปของงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพที่กล่าวไปแล้วนะครับแต่ก็ทางเทศบาลก็คิดว่าถ้าชุมชนหาดวอนเราทำสำเร็จเราก็อาจจะมีการขยายโครงการต่อไปยังชุมชนอื่นๆ
ค่ะ
เพื่อจะเป็นการส่งเสริมสุขภาพซึ่งหนึ่งในปัญหาของ คนทั่วๆไปโดยเฉพาะชาวหาดวอนนะครับก็เป็นคนที่ลงพุง หรือว่ามีน้ำหนักเกินนะครับก็ถ้าผู้หญิงเนี่ยมาตรฐานเขาไม่ให้เกิน
ค่ะ
ผู้ชายก็ไม่ให้เกิน 90 เซนติเมตรนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกินเพราะว่าส่วนใหญ่อาชีพพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะยืนหรือนั่งอยู่กับที่นานๆ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็เลยจะมีปัญหาเรื่องพุงเราก็เลยเอาความรู้ตรงนี้มาอบรมพวกกลุ่มชุมชนนะครับเพื่อให้เขารับทราบว่าถ้าเกิดโรคอ้วนแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรบ้างโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะมีโรคอ้วนตามมาโรคเบาหวานโรคข้อกระดูกเสื่อมแล้วก็โรคแผลกดทับอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะให้ความรู้เขาแล้วก็จะให้เขาในทราบในด้าน สุขภาพว่าควรจะเลือกทานอาหารอะไรให้ไม่มีพุงหรือว่าลดอาหารยังไงให้ถูกสุขลักษณะ
ค่ะ
หลักโภชนาการ
ระยะเวลาของโครงการนี้มีสิ้นสุดไหมคะหรือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่ง
ก็ช่วงเวลาเดียวครับก็น่าจะมีผลไม่เกินประมาณผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่น่าเกิน4 เดือนเราจะมีการวัดผล
ค่ะก็คือเป็นการติดตามผลไป
ถ้าเก็บตามผมเพราะเราจะมีรางวัล
ค่ะ
นะครับคือวันนี้เราจะมาวัดรอบเอววัดชั่งน้ำหนักแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ทำการติดตามผลว่าแต่ละเดือนเนี่ยผลเป็นยังไงคนนี้ลดคนนี้เพิ่มแล้วถ้ามีปัญหาอะไรบ้างในระหว่างการดำเนินการเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีแรงเลยอะไรพวกนี้ก็อาจจะไปทานอาหารประเภทผิดประเภทที่เราก็ต้องแนะนำต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะคาดว่าในอนาคตจะเป็นของในเทศบาลด้วยไหม
ก็ต้องรอดูผลงานนี้ก่อนนะครับก็ดูว่าถ้าได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ยเราก็เทศบาลเมืองแสนสุขเองอาจจะรับเป็นเจ้าภาพเอง นะครับในอาจจะต้องเป็นผู้ประสานงานเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพเพื่อจะเอางบประมาณเนี่ยมาใช้ในการส่งเสริมประชาชนในเขตทั้งเทศบาลเมืองแสนสุขให้ลดพุง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มีใครมาร่วมให้ความช่วยเหลือกับโครงการนี้บ้างไหมคะ
ก็หลักๆก็จะเป็นทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขหรืออนามัยเก่านะครับก็จะมาเป็นวิทยากรให้แล้วก็กองสาธารณสุข
ค่ะ
ของเทศบาลเมืองแสนสุขแล้วก็ตัวคณะผู้บริหารและที่สำคัญก็คือทางชุมชนแล้วก็คณะกรรมการชุมชนที่ว่าอาสาเข้ามาร่วมมือช่วยกันนะครับ
ครั้งนี้นี่คือจัดขึ้นเป็นครั้งแรกถูกไหมคะ
ครั้งที่2ครับปีที่แล้วก็มีแล้ว
ครั้งที่สอง ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าครั้งหน้าเนี่ยประชาชนที่ต้องการจะมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องติดตามผลยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็หลักๆจะให้ผ่านทางชุมชนก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะแต่ละชุมชนเนี่ยแต่ละท้องถิ่นเราจะมีชุมชนเนี่ยเข้ามาส่วนร่วมก็จะเข้าไปคุยกันว่าแต่ละชุมชนจะต้องการทำโครงการนี้หรือเปล่าเพราะว่ากองทุนเนี่ยจะเป็นผู้ที่ของงบนะครับโดยเทศบาลจะประสานหรือไม่ก็ถ้าไม่มั่นใจก็มาที่เทศบาลเมืองแสนสุขได้เราเป็นหลักเป็นผู้ประสานให้ได้ครับที่กองสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
เราไม่มีครับ
ค่ะก็คือฟรีตลอดงานเลย
ก็งานนี้ก็มาฟรีครับ
ค่ะเอาละค่ะให้ท่านนายกนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นโครงการเล็กๆแต่เป็นโครงการที่สำคัญอยากจะให้ประชาชนได้คำนึงถึง โรคอ้วนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนก็เป็นกันมากเนื่องจากว่ามันเป็นโรคที่เกิดขึ้นง่ายเพราะปัจจุบันอาหารการกินค่อนข้างจะมีมากมายให้เลือกนะครับแล้วก็จากการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยก็บางคนอาจจะไม่มีเวลาออกกำลัง ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเราก็เลยอยากจะให้เริ่มที่จะรักษาตัวเองนะครับหนึ่งก็คือลดน้ำหนักเนี่ยก็ได้ความสวยงามนะครับรูปร่างทรงดีแล้วก็มีสุขภาพกายที่ดีตามมาแล้วสุขภาพจิตก็ต้องดีตามมาก็ถือว่าเป็นแหล่งเริ่มต้นของการส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับอีกหนึ่งวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะคะกับอาจารย์คุณพิสัยพัฒนานุสรณ์ค่ะนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นต้องสอบถามก่อนเลยนะคะว่าโรคอ้วนเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
โรคอ้วนนะคะก็เกิดจากความไม่สมดุลของพลังงานนะคะที่เรารับเข้าไปกับที่เราใช้นะคะเช่นอาหารที่เรากินเข้าไป
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะให้พลังงานสูงนะคะแต่ในปัจจุบันนี้คนเราไม่ค่อยออกกำลังการกินอาหารเข้าไปก็เลยไม่ได้ใช้ก็ทำให้เกิดไขมันสะสมได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วโรคเรื้อรังล่ะคะ
ค่ะโรคเรื้อรังนะคะก็จะมีอยู่ โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงนะคะโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองนะคะแล้วก็โรคมะเร็งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโรคเหล่านี้ล่ะคะเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะโรคพวกนี้นะคะก็เกิดจาก การที่เราเป็นโรคอ้วนลงพุงมาก่อนนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่กล่าวไปแล้วนะคะเรื่องความไม่สมดุลระหว่างเรื่องการกินไม่เป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การไม่ดูแลเรื่องการออกกำลังกายค่ะ
เวลาเกิดขึ้นแล้วจะมีผลเสียยังไงบ้างคะอาจารย์
ในเรื่องของผลเสียของโรคเรื้อรังเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดโรคขึ้น ทำผลเสียผลกระทบไปได้ทุกด้านนะคะในเรื่องของสภาพสังคมเศรษฐกิจต่างๆในเรื่องของสังคมก็เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตต่างๆนะคะทำให้ครอบครัวเนี่ยคุณภาพชีวิตไม่ดี
ค่ะ
ในเรื่องของความสุขนะคะอาจจะมีหัวหน้าครอบครัวป่วยก็ต้องมีลูกหลานมาคอยดูแลทำให้เราไม่ได้ทำงานนะคะชีวิตคุณภาพชีวิตในครอบครัวนั้นก็จะเสื่อมไปในด้านเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
สังคมของ ประเทศเราเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงในการดูแลรักษาโรคพวกนี้นะคะซึ่งเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ
ถ้าเป็นแล้วล่ะคะเราพอจะมีแนวทางแก้ไขอะไรในเบื้องต้นได้บ้างคะ
ถ้าเราเจ็บป่วยนะคะแนวทางการแก้ไขเนี่ยเราก็ต้องใช้3อเข้ามานะคะโดยเฉพาะกรมอนามัยเราก็จะเน้น เรื่องการส่งเสริมคนไทยให้สุขภาพดีโดยนำ3อเข้ามาคือเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายและเรื่องอารมณ์ให้สมดุลกันนะคะ
เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์คนพิษนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ค่ะ
ค่ะการฝากนะคะก็อยากให้ดูแลสุขภาพมีการส่งเสริมเน้นการส่งเสริมป้องกันนะคะดีกว่าที่จะให้เราป่วยก่อนนะคะก็ถ้าป่วยแล้วมันการรักษาแล้วร่างกายเราจะกลับมาเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะในสร้างความสมดุลให้เกิดในเรื่องของร่างกายจิตใจเราต้องดูแลไปพร้อมกันนะคะให้มีสุขภาพดีทั้งสองด้านค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะกับอาจารย์คนพิสัยพัฒนานุสรณ์นะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดี บางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดิ
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านวิทยากรผู้ให้ความรู้นั่นเองค่ะ ท่านอาจารย์ทัศนีโสรัตธรรมกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการสวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอถามก่อนเลยว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 3 อ หมายถึงอะไรคะ
ค่ะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย 3 อเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายๆ
ค่ะ
ใกล้ๆตัวของเรานะคะอแรกก็คือเรื่องของออาหาร
ค่ะ
อที่2เป็นเรื่องของอออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
อที่3เป็นเรื่องของอารมณ์
ค่ะ
ของเรานี่เองนะคะ ก็จำง่ายๆนะคะ อาหาร
ออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์ค่ะ
ออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์ ค่ะ สำหรับเรื่องของการปรับ พฤติกรรมเนี่ยเน้นเรื่องของสมดุลของการนำเข้าในร่างกายแล้วก็เอาออกจากร่างกายอแรกเรื่องของอาหารก็เป็นเรื่องของการนำอาหารเข้าร่างกาย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งของพลังงานมี 2อย่างนะคะพอเอาเข้าไปในร่างกายปุ๊บร่างกายก็จะเอาไปใช้งาน
ค่ะ
ใช้ไม่หมดก็จะกลายเป็นสิ่งที่สะสมเป็นไขมันในร่างกายนะคะอที่2เรื่องของออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการเอาพลังงานออกมาใช้
ค่ะ
ค่ะก็คือใช้นำพลังงานออกจากร่างกายนะคะใช้ทีนี้ใช้มีใช้เพื่อการส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ
นะคะใช้เพื่อขจัดไขมันส่วนเกินใช้เพื่อปรับระบบร่างกายนะคะในเรื่องของระบบไหลเวียนของหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ
ค่ะออกกำลังกายเพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อทำให้เกิดความยืดหยุ่นของเอ็นข้อต่อนะคะแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ
ค่ะ